7 วิธีทำใจให้สงบเมื่อเผชิญกับความขัดแย้ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิตประจำวันกันนะคะ นั่นก็คือ ความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรือแม้แต่กับคนแปลกหน้าการจัดการกับความรู้สึกตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้อย่างสงบวันนี้มี 7 วิธีที่จะช่วยให้คุณทำใจให้สงบเมื่อต้องเผชิญกับความขัดแย้งมาลองดูกันเลยค่ะ 1. หายใจลึกๆและช้าๆ เมื่อคุณรู้สึกโกรธหรือกังวลการหายใจลึกๆและช้าๆสามารถช่วยให้คุณใจเย็นลงได้หายใจเข้าลึกๆจนเต็มปอดแล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกทำซ้ำๆเพื่อช่วยลดความตึงเครียด 2. ฟังอย่างแท้จริง การฟังอย่างตั้งใจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้นและอาจช่วยลดความขัดแย้งได้ลองฟังอีกฝ่ายโดยไม่ขัดจังหวะหรือคิดถึงการตอบกลับทันทีสิ่งนี้ช่วยให้คุณเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่าง 3. หลีกเลี่ยงการตอบโต้ทันที เมื่อเผชิญกับคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้รู้สึกโกรธอย่าเพิ่งตอบกลับทันทีให้คุณใช้เวลาคิดทบทวนสักครู่เพราะการตอบโต้ในขณะที่คุณยังโกรธอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง 4. ใช้คำพูดที่สุภาพและอ่อนโยน การสื่อสารด้วยความเคารพและสุภาพจะช่วยลดแรงเสียดทานในการสนทนาลองใช้คำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจแทนการโจมตีหรือใช้คำพูดที่รุนแรง 5. ยอมรับว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่าง ความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะคนเรามีมุมมองที่แตกต่างกันการยอมรับว่าความคิดของเราไม่ใช่สิ่งเดียวที่ถูกต้องเสมอไปจะช่วยให้คุณเปิดใจและลดความขัดแย้งลง 6. ฝึกการปล่อยวาง บางครั้งการยึดติดกับความต้องการที่จะเอาชนะหรือให้คนอื่นยอมรับเราทำให้เราเกิดความเครียดการฝึกปล่อยวางและไม่ถือเอาเรื่องเล็กน้อยมาเป็นปัญหาจะช่วยให้เรามีความสงบมากขึ้น 7. หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด หากคุณรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้การถอยออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเพื่อให้คุณมีเวลาพักใจและคิดทบทวนเรื่องราว สรุป ทุกครั้งที่เราต้องเผชิญกับความขัดแย้งสิ่งสำคัญคือการรักษาความสงบและควบคุมอารมณ์ของตัวเองเราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นได้แต่เราสามารถควบคุมตัวเองและวิธีที่เราตอบสนองได้ครับลองนำทั้ง 7 วิธีนี้ไปใช้ดูนะคะแล้วคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์นะคะ